เอาล่ะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Pokemon Brick Bronze โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาในเป็น Brick เราเข้ามาในเกม Brick Bronze เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าโอ้โหคิดถึงมากนะครับฉากบรรยากาศเดิมๆแบบนี้นะครับผมเออแล้วผมก็จะเล่น Pokemon Brick Bronze นะครับตั้งแต่ศูนย์นะครับยันจบลีกให้ได้นะครับผมมาดูกันว่าผมจะจบลีกใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าเราตื่นจากเตียงนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราต้องไปเอา Pokemon เริ่มต้นนะครับผมและนี่คือ trainer card ของเราครับผมตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า PhuPhun แล้วกันตั้งชื่อตามชื่อช่องเลยนะครับ จัดไป ออกมาเลย โอ้ย มีคนทักเลยครับผม โอ้ เขาไม่อยากจะเอ้ออะไรน่ะเออชน ชนเพื่อนเราไปเฉยเลย แบบเขาไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราต้องได้ Pokemon ตัวแรกนะครับ แบบมันเป็นความฝันของเราเลยอะนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าแม่เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยแบบหน้าถ้ำนะครับ เราต้องขึ้นบันไดมาตรงนี้นะ ขึ้นมาที่ถ้ำตรงนี้ จะมีเจอพ่อกับแม่เราอยู่นะครับผม เห็นเมื่อกี้เขาบอกนะ ว่าพ่อกับแม่กำลังคุยกันอยู่ อ่ะเดินตามพ่อแม่ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย Pokemon ตัวแรกที่เป็นจะเป็นคู่หูของผมตลอดไป มันจะเป็นตัวอะไรกัน คือตัวอะไรเอ่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว Pokemon starter มีตัวอะไรบ้าง ผมจำได้ว่ามันเป็น gen หนึ่งถึงเก้า โอเคครับผม Hello my name is Professor C Place เหรอ C Place เหรอ ชื่อว่าอะไรเอ่ย ปึ๊บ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 เขาจะแนะนำนะครับผมว่าเรื่องการเลือก Pokemon เริ่มต้นนะครับ Pokemon ที่จะมาเป็นเพื่อนเราในการ battle นะครับเอ่อหรือว่าหรือว่าการดูแล Pokemon นั่นเองนะครับผมแล้วก็ Pokemon ที่จะเดินทางกับเรานะครับผม Pokemon ในนี้มีทั้ง ยี่สิบเจ็ด ตัวนั่นเองอ่ะเราจะมาเริ่มที่ gen หนึ่งกันนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Pokemon gen หนึ่งถึง gen เก้ามันมีตัวอะไรบ้างนะนี่คือ gen หนึ่งครับผม gen หนึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่นี่ครับ คือตัวนี้เลยจำหน้าไว้ให้ดีมันชื่อว่า บอบโบซอโบบาซอนะครับผม แล้วก็ชื่อชาเมนเดอร์ แล้วก็ชื่อสเควเทลนะครับผม พืชไฟน้ำนะครับผม นี่คือ gen หนึ่งและปัดขวาไปครับผม ปัดไปทางขวานะครับ จะเป็น gen สองครับผม นี่คือ gen สองและนี่คือ gen สาม นี่คือ gen สี่ gen ห้า gen หก gen เจ็ด gen แปด และ gen เก้าครับผม นี่มีอยู่เก้า gen นะครับผม โอเคครับผม ในเมื่อเราแนะนำ Pokemon ทั้งเก้า gen เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และ Pokemon ที่ผมจะเลือกนะครับผม มันก็คือตัวนี้นั่นเอง Pokemon gen สองครับซินนาเควลครับผม อ่าร่างสองชื่อเคลาวานะครับผมร่างสามชื่อไทโพชั่นนั่นเอง หรือบาคุฟุนที่เรารู้จักกันนั่นเองครับผม อ่าผมอยากลองเปิดใจเล่นตัวนี้มากเลยนะครับมาเลย อ่าเขาจะบอกว่าให้เราดูแล Pokemon ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยในการ research หา Pokemon นะครับ research ก็คือค้นหา Pokemon นั่นเองนะครับผมเป็นการเปิดโปเกเด็กแล้วก็มาส่งศาสตราจารย์นะครับผม โอเค เราได้ Pokemon เสร็จปุ๊บ ปึ้มอ้าวเฮ้ย PhuPhun รอก่อน wait up รอก่อน อ่ะเรามาตอนนี้เรามี Pokemon กันแล้วนะครับ แล้วก็มา Pokemon battle กันเลยเทรนเนอร์เจครับผม ส่งมาเป็น อี วี หรือ อี วี นั่นเอง อี วี เพศผู้นะครับเลเวลห้าโอ้ซินาคิวผมเพศเมียผมสามารถเอาไป breed ต่อได้นะ breed ก็คือการผสมพันธุ์นั่นเอง ผมสามารถเอา Pokemon ตัวนี้ไปผสมพันธุ์ต่อได้นะครับผม Ember ไม่เข้าเลยทักโรครับผมลด attack ของเรานะครับ แล้วผม Ember ไปอีกสักรอบหนึ่งเชื่อมวีกด Tail Whip มาครับผม Tail Whip จะลด defense เราอีกหนึ่งระดับ ไปเลย โอ้โห โดน Tail Whip ไปครับลด defense อีกหนึ่งระดับ เชื่อม ไม่ตายนะครับ แล้วเขามาเป็น อุ้ย เราอยู่เขาก็ช้ากว่านะครับผม และผมก็ปิดฉากไปด้วย Ember เป็นที่เรียบร้อย และ level up เป็นเลเวลหกครับผม เคลลาวา เอ้ย ไม่ใช่เคลลาวา ซินนาเคล และจบการ battle นะครับผม โอเค มาแล้วเขาจะ heal Pokemon ให้เรานะครับผม โอเค เมื่อกี้เราเขาจะมาชมนะแม่จะมาชมว่าเมื่อเอ่อการ battle เมื่อกี้มันเป็นการ battle ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ให้ระวังตัวเรื่องการผจญภัยด้วยนะครับผม แล้วก็พ่อจะให้ของขวัญมานะครับ ก็คือเป็นเลโก้นะครับ เป็นสร้อยเลโก้ อ่า ได้ Bronze Brick in the bag อ่า Bronze Brick อยู่ในกระเป๋าเราแล้วนะครับผม ชึบชึบโอเค แม่ก็จะมาอวยพรอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ไปเลยนะครับผม อ่า แล้วก็เพื่อนก็จะให้โปเกบอลมาห้าบอลนะครับผม มาห้าลูกนั่นเองนะครับ เอาไว้จับ Pokemon ป่านะครับ แล้วก็เริ่มการผจญภัยได้เลยที่ถนนหนึ่งนะครับ ก็คือเชสมาทาวเพื่อนจะไปรอที่ตรงนั้นนะครับผม จัดไป ออกมาเลย อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ใครที่เข้าเพิ่งเข้าเล่นเกมนะครับ เอ่อ ต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ ถ้าเข้ากลุ่มแล้วจะได้ไอเทมที่ชื่อว่า อี พี Share มานะครับผม นี่ ถ้าใครไม่รู้นะว่า e share ใช้ไงก็กดปิดไปก่อนหนึ่งทีครับ แล้วก็กดเปิดใหม่นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม อ่า การเข้า การที่จะได้รับ อี พี Share ก็คือต้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม จะไปครับผม อ่ะ ก่อนเดินทางนะครับ ลืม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 เช็ค โอ้โห speed ลดครับผมลดลด speed ครับ อู้แต่ ไอ วี ใช้ได้ครับ ไอ วี เพิ่มเป็นทาง Special Attack กับ เอ่อ Special Attack กับ Speed ครับ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบสาม ครับผม แต่ว่า Speed โดนลดครับผม แย่เลย แย่เลยนะครับ นิสัยซัสซี่โดนลด speed นั่นเอง เรื่องนิสัยก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำการทำให้ Pokemon เราเก่งด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม Pokemon เราอ่าหลุดลด speed ก็ไม่เป็นไร ไป ไปที่ถนนกัน อ้าว เฮ้ย โดนทักนะครับผมอ่าโชคดีนะ การกับการผจญภัยนะครับผมเอ่อในป่านี้มันจะมี Pokemon อันตรายอยู่นะครับ โอ้ เจอเลยตัวแรก ตัวแรกคือพิจี้ครับผม Pokemon ประเภท normal และบินนะครับผม และเรากด Ember ไปเลยพ่นไฟ อืมครึ่งหลอดครับผม Tackle มาครับ เอ้ย ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ Ember ไปอีกครับพ่นไฟ เรียบร้อย ได้ พี มา ยี่สิบแปด หน่วย เกือบ level up แต่ยังไม่ up นะครับผม มาที่เทรนเนอร์คนแรกครับผม Let's battle มาเลย เทรนเนอร์คนแรก The Catcher นะครับผม Bug Catcher ลาฟาเอล ไม่ใช่ มันชื่ออะไรอ่านไม่ทันนะครับผม เราเป็น Ember พ่นไฟนะครับผมวาเพลนะครับ เป็น Pokemon ธาตุแมลงนั่นเอง Ember ไปเลยแมลงแพ้ไฟนะครับผมอเรียบร้อยและได้ อี พี มาอีก ยี่สิบห้า หน่วย เลเวล เจ็ด ครับผม แล้วก็ส่งมาเป็นวามเปิลอีกตัวหนึ่งครับผม ซัดไปเลยครับ Ember พ่นไฟโอมและเรียบร้อยชนะเทรนเนอร์คนแรกได้อย่างสบายชิวๆนะครับผม โอเค เขาบอกว่าเขาต้องไปฝึกมาอีกนิดนึงนะครับ เอ่อ maybe นะครับ อาจจะอาจจะต้องไปฝึกอีกนิดนึงนะ อ่ะ มาครับผม ปึ๊บ เป็นเทรนเนอร์คนที่สองครับผม Let's battle และคนนี้คือ Camper Jake ครับผม ส่งมาเป็นซิกซากูนนี่ครับตัวนี้นะครับ เอ่อ เป็นตัวเริ่มต้นที่ทุกคนควรจับนะ เพราะว่ามันสามารถเรียนท่า Cut ได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะหานะครับ เดี๋ยวผมจะสู้กับคนนี้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะหาซิกซากูเลย โอ้ ติด burn ครับผม สุดยอด Ember ผมติด burn นะครับผม การติด burn นะครับ จะทำให้ attack ของอีกฝ่ายลดลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม attack ของอีกฝ่ายนะครับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะไม่รวมเรื่อง Special Attack นะครับ จะลดแค่ Attack นะ Special Attack จะไม่โดนลดนะครับผม และได้ เอ พี มา สี่สิบเอ็ด หน่วย เลเวล แปด ครับผม โอเค ได้เงินมาอีก เก้าสิบหก บาทนะครับผม ขอบคุณสำหรับการ battle นะครับ อ่า มาหาซิซากุลกันดีกว่า ซิซากุลจะอยู่ในป่าตรงนี้เลยครับผม วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยครับ โอ้ ตอนนี้ผมเจอเป็นนกเฟชชิ่งนะครับผม นกเฟชชิ่งก็เป็น Pokemon ธาตุบินที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ สำหรับใครที่ไม่มี Pokemon ธาตุบินหรือธาตุไฟเริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำจับตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เวลากลายเป็นร่างสองนะครับ มันจะกลายเป็นธาตุบินกับธาตุไฟ แต่ร่างแรกจะเป็น normal กับบินนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครไม่มีธาตุไฟดีๆใช้นะครับ มาจับตัวนี้ได้เลย เก่งมาก ร่างสามมันก็คือไอ้นั่นแหละครับ Talonflame ครับ หรือว่า Fire Arrow นั่นเอง โอเคครับผมเจอซิกซากุลเป็นที่เรียบร้อย เจอไวมากนะครับผมไม่ถึงห้านาทีเจอแล้ว กด tackle ไปเลย การวิธีวิธีที่จะจับ Pokemon ง่ายๆนะครับผมแนะนำให้อ่าตีให้มันเลือดเหลือสักสีเหลืองครับสีเหลืองไม่ก็สีแดงนะครับเนี่ยมันจะจับง่ายแล้ว กดไปเลยโปเกบอล หนึ่ง สอง สาม และเรียบร้อย ซิกซากุลเข้ามาในโปเกเด็กซ์เป็นที่เรียบร้อย ต้องการตั้งชื่อให้ซิกซากุลไหมไม่ครับผม และได้ อี พี มาอีกยี่สิบหน่วย โอเคครับผมเรามาเช็ค ไอ วี ของซิกซากุลกันดีกว่า อู้สวยงามครับผมเป็นนิสัยเพิ่ม Attack นะครับ หรือว่า Lonely นั่นเอง อืม Attack สิบห้า Speed ยี่สิบสอง ได้อยู่ครับ เอามาเล่นได้อยู่นะ เอามาเล่นช่วงต้นเกมได้อยู่ เอามาเล่นช่วงแบบขัดๆแบบไม่มีตัวอะไรใช้นะ ได้อยู่ครับ และคนนี้เป็นเทรนเนอร์คนที่สามที่เราต้องเจอครับผม เขาบอกว่าเขาเลือก Pokemon เอ้ยเขารัก Pokemon มากนะครับ เพราะว่า Pokemon เนี่ยมันน่ารักนั่นเอง เทรนเนอร์ซูซี่ส่งมาเป็นบาเนวี่นะครับ เป็น Pokemon ธาตุปกตินั่นเอง และซินาควผมพ่นไฟ เลเวลสามกับเลเวลแปดมันจะสู้ได้ยังไงนะครับ และเรียบร้อยได้ เอ พี มาอีกสามสิบหน่วย ซินาควเรียนสมูกีนะครับ สมูกีจะทำให้อีกฝ่ายนะครับมีค่าโจมตี ที่แม่นยำลดลงนะครับผม เขาส่งมาเป็นตัวที่สองครับผมซูซี่นะครับ ส่งมาเป็นพิจี้ นะครับผมพิจี้ ธาตุบินกับน้องมองครับพ่นไฟ เฮ้ย ไม่ตาย โดน tackle มา โอ้โห ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่แล้วผม tackle สวนเข้าไป อะไรเรียบร้อย พิจี้แตกสลายกลายเป็นผุยผงคือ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  และจบครับผม เขาว่าเขาต้องการไปฝึก Pokemon ก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้จะมีโปเกบอลอยู่นะงั้นผมไปเก็บก่อนดีกว่าอุ้ย เจอ Pokemon ครับผม และเจอเป็นซิกซากุลอีกแล้วนะครับ เราไม่ต้องการนายแล้วนะ ขออนุญาตเลย เอมเบอร์พ่นไฟ ชึบชึบชึบเรียบร้อยนะครับผม ซิกซากุลหาไม่ยากครับผม เป็นตัวที่เริ่มต้นที่ควรจะมีนะครับ และหาไม่ยากเลย โอ้โห ซิกซากุลเราเลเวลสี่แล้ว มาครับผม เก็บเลยครับ เอ่อ ได้เป็น potion ครับผม potion ในกระเป๋า โอเค ช่างมัน ไปเลยชึบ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 ไปครับผม ไปที่เมืองต่อไปกัน Let's battle เฮ้ย อะไรน่ะ PhuPhun มีคนตะโกนนะครับ ก็คือเพื่อนเราเองครับ เอ่อ เขาบอกว่าเขามาตรงนี้อย่างไวเลยนะครับผม เขารีบมาตรงนี้เลยนะครับ เพื่อ เอ่อ จะจะมาบอกอะไรบางอย่างของเรานะครับ แล้วก็กลับไปที่บ้านนะครับ อ่ะ โอ้ เหมือนว่าประมาณว่า เอ่อ ครอบครัวเรานะครับ พ่อกับแม่นะครับ โดนลักพาตัวไปนะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยครับว่า เอ่อ คนที่พาไปเนี่ย คือใครนะครับ แต่ที่รู้ว่าคนที่พาไปเนี่ยคือทีม Eclipse นะครับผม ทีม Eclipse คือทีมที่ เป็น last boss ของ เป็นเป็นวายร้ายครับเป็น villain ของ Pokemon Brick Bronze เลยครับเป็นแก๊ง villain ของ Pokemon Brick Bronze เลยเป็นทีมวายร้ายนั่นเองนะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าเออเราต้องไปหาทีมอีสกิปเพื่อ พาพ่อกับแม่เรากลับมานะครับผม อ่าแล้วเขาก็จะบอกว่าเอ่อให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับผมเชสมาทาวน์นะครับ อืมเหมือนว่าเชสมาทาวน์จะมี ทีมอีคิปอยู่หรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าไม่ได้อ่านเลยนะครับกดคลิกรัวๆเลย เอออีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่มาเล่นนะฮะกดเมนูแล้วกดที่ option นะครับมันจะมี auto save ตรงนี้นะครับอย่าลืมเปิดด้วยแล้วก็อย่าลืมสาม text speed ด้วยนะครับ อ่ามันจะทำให้เอ่อพวก เอ็น พี ซี เนี่ยมันพูดไวขึ้นนะ เอาละซิกซากูนเจออีกแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าซิกซากูนนั้นหาไม่ยากเลยนะครับ และเอมเบอร์พ่นไฟไป เรียบไม่เรียบร้อยโดนโกรลด attack มาครับผม ถ้าโกรนะครับลด attack ของเราหนึ่งระดับนั่นเองและเรากด Tackle และเรียบร้อย ได้ อี พี ใหม่ยี่สิบหน่วย นะครับผม ชื้อไปเลยครับปึ๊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 บเดินไปเลยครับ เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงแล้วก็ไปเลย โอ้ยตัวนี้มีมีพุ่มหญ้าด้วยครับเออลองลองเปิดพุ่มหญ้าดูไหมเผื่อได้ของดีๆ โอเคไม่มีอะไรเลย ไปครับ มาแก้ตัวครับผมไปที่เมืองต่อไปกัน let's do it ไปเลย โอเคไปได้แล้ว มาครับผมไปที่เมืองต่อไปกัน let's go โอเคมาแล้วครับผมเมืองเชสมาทาวน์ครับผมไปกันครับอุ้ยโอ้โหเฮียตรงนี้ครับผมเฮ้ยตรงนี้ อ่าตรงนี้เออเขาจะบอกว่าเออ นายเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกใช่หรือเปล่าอ่ะงั้นไปที่ไปบ้านพักของฉันไหมอ่าแล้วก็ระวังตัวจากทีม Eclipse ด้วยนะครับผม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม อ่าเราสามารถเอ่ออ่าเขาจะขอไอ้นี่เรานะครับเขาจะขอไอ้ อะไรวะไอ้ที่พ่อกับแม่ให้เรามานะครับเป็นไอ้เลโก้ครับเขาจะขอสร้อยคอเลโก้ไปนะครับ อืม แล้วเหมือนประมาณว่าไอ้คนนั้นนะครับมันคือทีม Eclipse นะครับผมแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าให้เอ้ยไอ้คนนั้นนะมันเอาไอ้สร้อยเลโก้ไปนะครับอย่าลืมไปเอาตามเอามาด้วยนะครับเขาอยู่ในป่านั่นเองอ่ะก่อนจะเข้าไปสู้นะครับเรามาฮิวกันก่อนดีกว่า โอเคเราฮิวกันเลย Pokemon สองตัวที่เรามีนะครับฮิวฮิวไปก่อน อ่ะฮะ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณจอยที่ฮิวให้นะครับอันนี้คือโปเกมอนนะครับผมสามารถซื้อของได้นั่นเอง ผมซื้อเป็นแอนติดอยแล้วกัน แอนติดอยสักสามขวดไหม สองแล้วกัน แล้วก็ Paralyze Heal นะครับซื้อมาอีกสักขวดหนึ่งเพราะตังค์หมดแล้ว โอเคแล้วเงินเหลืออีกเก้าสิบบาท โอเคมา ซื้อประมาณนี้ครับแอนติดอยจะทำให้ Pokemon ที่เราติดพิษนะครับหายจากการติดพิษนะครับแล้วก็พา Paralyze Heal นะครับทำให้ Pokemon ที่ติดชาหายจากการติดชานั่นเอง โอเคครับผมเราต้องไปตามหาตัวเขานะครับอืมก่อนไปตามก่อนไป หาตัวเขานะเราขอมาเช็คพุ่มไม้ก่อน โอเคไม่มีอะไร มันมีเทรนเนอร์คนนี้ด้วยงั้นอุ้ยมีโปเกบอลครับลองวัดดีกว่ามาครับผมเทรนเนอร์คนที่สี่ที่เราต้องเจอ Let's Battle เอ่อเซเฟนเซอร์สตูเดนต์เฟนเซอร์ใช่เปล่าอะไรนี้เปล่าเซเฟนเซอร์ส่งมาเป็นฮุดฮุดเลเวลหกครับผมเลเวลเยอะใช้ได้ และเรากด Ember ฮุดฮุดเป็น Pokemon ธาตุพลังจิตกับบินเอ้ยเป็นธาตุ normal กับบินนะครับผม โอ้โห เมื่อกี้เขาเอ่อลด Growl นะครับลด Attack นะครับ แต่เราว่าเรา Ember นะครับ ตีเป็น Special Attack เรา Ember ไปเลย โอ้เขากำลังใช้ท่าสอดส่องเรานะครับผม เขาใช้ท่าสอดส่องเพื่อทำความเข้าใจกับ Pokemon ของเรานะครับ แต่ว่าสอดส่องไปก็เท่านั้นครับผม เรากด Ember จนเขาตัวสลายและเรียบร้อยเลเวลสิบครับผม ซินาเคลเลเวลสิบได้อย่างง่ายดายนะครับผมและได้เงินมาอีกร้อยเก้าสิบสองบาทได้โคตรเยอะ และมาเอาโปเกบอลกันนะครับอีชึบได้เป็นแอนติดอยครับผม โอเคงั้นเราไปอีกทางหนึงแล้วกัน และเทรนเนอร์คนที่ห้าที่ดักรอเราอยู่ตรงนั้นนะครับ เรามาวัดกับเขาเลยดีกว่า เอ้าเจอ Pokemon ก่อน และเจอเป็นสปินนารักครับผม เป็น Pokemon ธาตุแมลงกับพิษหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่ขอให้โปเกเด็กช่วยเปิดหน่อยแล้วกันนะครับ และกด Ember ไปและเรียบร้อย และ อี พี มาอีก สามสิบห้า หน่วย และแชร์ อี พี ให้กับเพื่อนร่วมทีม และคนนี้เป็นเทรนเนอร์คนที่ ห้า ที่เราต้องเจอนะครับผม และเขาส่งมาเป็นอ่าลิกกี้ครับผมเขาชื่อลิกกี้นะเขาส่งมาเป็นคาคูน่าครับผมคาคูน่าจะไม่มีท่าอะไรเลย นอกจาก Harden ครับผม Harden จะเพิ่ม defense ของผู้ใช้ หนึ่ง ระดับนั่นเอง แต่ว่าเองไม่ต้องใช้หรอกครับ โดน Ember และเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมได้ อี พี มาอีกเก้าสิบสอง หน่วย และแชร์ให้กับเพื่อนร่วมทีมกันไปครับผมซิกสกุลเลเวลห้าครับผม และซิกสกุลเรียน Tail Whip ได้ อ่าลิกกี้นะครับส่งมาเป็นเมตาพอดนะครับเมตาพอดก็มีแค่ท่าเดียวเท่านั้นก็คือท่า Harden นั่นเอง จะเพิ่ม defense ของผู้ใช้ไปอีกหนึ่งระดับ แต่ว่าเองไม่ได้ใช้หรอกครับ เพราะว่าพี่ damage แรงมากเลย Ember ไปเรียบร้อย ได้ อี พี มาอีกเก้าสิบสอง หน่วยซินาเควลนะครับผมเลเวลสิบไปแล้วซิกสกูลเลเวลหกครับผม โอเค แล้วได้เงินมาอีกร้อยสี่สิบสี่บาท จะไป ต่อไปเทรนเนอร์คนที่หกโอ้ยก่อนเจอเจอคนที่เทรนเนอร์คนที่หกได้อะไรมาเนี่ย ขอดูหน่อย อุ้ยมินบัชอุ้ยได้เนวี่มินมาครับผม โอ้ผมผมเปิดได้มินผมโชคดีมาก มินนะครับ เอาไว้เปลี่ยนนิสัยของ Pokemon นะครับผมงั้นผมเปลี่ยนเลยแล้วกัน เปลี่ยนให้ซินนาเควลนะครับผมว่าตอนนี้ซินนาเควลผมอ่า speed ลดลงอยู่นะครับ โอเคครับผมเปลี่ยนนิสัยของซินนาเควลแล้ว กลายเป็นเนวี่ครับผมเนวี่จะเพิ่ม speed แต่ว่าจะลด special defense นั่นเองโคตรจะดีครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าผมจะเจอมิ้นในพุ่มไม้แบบนี้นะครับ การที่ได้มิ้นเปลี่ยนนิสัยมาแบบนี้โคตรจะดีเลย และเทรนเนอร์คนที่ ห้า ของเรานะครับ เป็น Pokemon เป็นเอ่อชื่อว่าสตีฟนะครับผม จะส่ง Pokemon ประเภทอะไรมานิโดรันนะครับผม เป็น Pokemon ประเภทพิษนั่นเองเลเวลเจ็ดเลย ตอนนี้ speed ผมเพิ่มขึ้นมาแล้ว ผมไวขึ้นอย่างทวีคูณ และอันนี้โดรันกด Focus Energy ครับผมทำให้การโจมตีขั้นต่อไปมีโอกาสติดคีเยอะขึ้นครับผม และ Ember ไปเรื่อยเรียบร้อยได้พีมาอีกแปดสิบสองหน่วยครับผม เออ โอเคได้เงินมาอีกร้อยหกสิบแปดบาทขอบคุณสำหรับเงินด้วยนะครับสตีฟ และทานต่อไปนะครับโอ้เจอ Pokemon อีกแล้ว ได้เป็น ที เอ็ม แปดสิบหกครับผม ที เอ็ม แปดสิบหกคืออะไรวะ ที เอ็ม ตรงนี้นะครับผม Grass Knot ครับผมอ๋อ Grass Knot ก็คือจะทำให้เอ่อถ้าสมมติว่า Pokemon เรานะครับเอ่อหนักเอ้ยเอ่อเบากว่าอีกฝ่ายนะครับ Grass Knot จะ damage แรงขึ้นนะครับก็คือยิ่งอีกฝ่ายตัวหนักเท่าไหร่นะครับผมยิ่งมีน้ำหนักเท่าไหร่เรายิ่ง damage แรงนะครับผมโอเคครับต่อไปเทรนเนอร์คนที่หกครับผม เป็นผู้หญิงนะครับสาวนะคนนี้ชื่อว่าลูซี่นั่นเองส่งมาเป็นนิโดรันครับผม อ่านิโดรันเป็นประเภทพิษเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็น Ability Poison นะครับ Poison Touch นะครับไม่ใช่ Poison Touch สิเป็น Ability อะไรวะผมลืมแล้วนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ท่าที่แบบโจมตีแตะเนื้อต้องตัวอีกฝ่ายนะครับผมเราจะติดพิษนั่นเองแต่ว่า Ember นะครับเป็นการพ่นไฟนะครับผม จะไม่โดนการแตะเนื้อต้องตัวนั่นเองและก็ Ember รอบสุดท้ายและเรียบร้อย นิโดรันแตกสลายกลายเป็นผุยผง ได้พี่ไม่แปดสิบสองหน่วยนะครับขอบคุณสำหรับเงินนะครับลูซี่ร้อยหกสิบแปดบาทนั่นเอง โอเคครับผมแล้วเดินตรงมาก็จะเป็น โอ้โห Final Boss นะครับผมไอคนที่พาเราเข้าบ้านนั่นเองนะครับผม อ่าเขาจะมาขอไอเราจะเราไอนี่ครับเขามาบอกว่าจะมาเอาสร้อยคอคืนนี่เหรอขอโทษด้วยละกันนะสร้อยคอเนี่ยให้กับแก๊งอีชิปคนอื่นไปแล้วล่ะ และเราก็ต้องมาแก้แค้นเขานะครับผม เพื่อหาความจริงว่าพ่อกับแม่เราอยู่ไหนนั่นเอง แล้วเขาส่งมาเป็นพุชิน่าผมพุชิน่าเป็น Pokemon ประเภทความมืดนั่นเอง Ember ไปเลยครับผม โอ้โหเกินครึ่งนะครับผมและเขากด Tackle มาไม่เข้าสักเท่าไหร่และเรากด Ember ไป พ่นไฟและเรียบร้อยพูชิน่าแตกสลายกลายเป็นผุยผง เรียบร้อยครับผม ซินาเคอร์เลเวลสิบสองครับผมและซิกซากูเลเวลเจ็ดหรือเปล่าไม่เจ็ดนั่นเอง สมัยเป็นพันช้างครับผมประพันช้างเป็น Pokemon ประเภทต่อสู้นั่นเอง ประเภทอะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้ลิ้นพันนะครับอ่าแล้วกด Ember มาโอ้โหไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แล้วเขากด Tackle มาโอ้โหค่อนข้างที่จะแรงแต่ว่า Ember แรงกว่านะครับผมแล้วพ่นไฟ ชื่ม Arm Thrust ครับผม Arm Thrust เป็นเอ่อเป็นท่าประเภทต่อสู้ครับจะสุ่มตั้งแต่สองรอบจนถึงห้ารอบนั่นเอง และ Ember รอบสุดท้ายพ่นไฟ และเรียบร้อย เอ่อบอสตัวแรกของป่านี้นะครับก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมซิกสกูลเลเวลเจ็ดกันเลยทีเดียวและได้ท่า Sand Attack มาครับผม อ่าขอบคุณสำหรับเงินสองร้อยหกสิบบาทนะครับแล้วเขาชื่ออะไรนะผมลืมอ่านชื่อเขา โอ้เขาบอกว่าโอ้ยนายทำได้ไงอ่ะเอ้ยไอ้สร้อยคอใช่ไหมอ่ะมันไม่มีหรอกนะไปละอ่าฮะแล้วเขาแล้วเพื่อนเราเจ๊กนะครับผมเจ๊กคนนี้ชื่อเจ๊กนะเพื่อนเราชื่อเจ๊กจะมาบอกนะครับว่าเอ่อให้เราไปเมืองต่อไปได้เลยนะครับผมเอ่อแล้วก็อย่าไปเศร้าเรื่องพ่อกับแม่แล้วก็อย่าอย่าไปคิดมากเรื่องทีมอีคิปนะครับผม เราจะไปฮิวกันนะครับผมเราจะไปฮิวกันนะชึบชึบชึบ โอเคมาฮิวครับผม เข้าไปเลย ปึ๊บ โอ้โห ฮิวให้หน่อยครับคุณจอย อืม ตึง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  ขอบคุณสำหรับการฮิวครับผมคุณจอย ขอบคุณมากครับ โอเคครับผม และวิธีจะไปเมืองต่อไปนะครับผม อ่ะ ตรงนู้นเลยครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีของให้รับอยู่นะ มันจะเป็นกาแฟครับผม เอ่อ กาแฟก็คือมันสามารถ เอ่อ Pokemon เราเนี่ยจะมีโอกาส boost speed นะครับ ทุกๆ turn นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ มันจะมีโอกาสน้อยอยู่นะครับ ที่จะ Pokemon เราจะ boost speed นะครับผม เรามาคุยเลยครับ ชึบชึบนี่ครับ นี่ได้แล้วครับผม Sawbuck Coffee ครับผม กาแฟนะครับ ใส่ให้ Pokemon เลยครับ Pokemon จะมีโอกาสเพิ่ม speed ในทุกๆ turn นั่นเอง อ่ะ กด back มาเลยครับ แล้วกดรับมาเลย ชึบ อ่า ใส่ให้กับซินนาเควครับผม เพราะซินนาเคว speed ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ชึบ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 อ่า แล้วไปเมืองต่อไปกันเลยครับ ไปเมืองต่อไปต้องข้ามสะพานนะครับผม ชึบชึบชึบเฮ้ย และก่อนจะไปเมืองต่อไปนะครับผม ผมต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ และนี่คือ Pokemon Brick Bronze อี พี แรก จบเพียงเท่านี้ครับผม อ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผม และไว้เจอกันใหม่ที่ อี พี ที่สอง See you.